สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนป .4 ถึงม .3 นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลร,รักษาเครื่องดนตรีไทยอันนี้เด็กทุกชั้นจะต้องเรียนรู้ดูแลร,รักษาเครื่องดนตรีไทยนะคะทําไมต้องดูแลร,รักษาเครื่องดนตรีหากเปรียบเครื่องดนตรีเหมือนร่างกายของมนุษย์อาจจะแตกต่างกันมากนะักเนื่องจากร่างกายของคนเราต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจึงจะมีชีวิตที่ยืนยาวได้ เราจึงต้องดูแลรักษาสุขภาพเฉกเช่นเดียวกับเครื่องดนตรีที่ต้องอาศัยการดูแลรักษาหากเราดูแลรักษาเครื่องดนตรีก็จะมีสภาพที่ดีและใช้งานได้ยืนยาวดูสิการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยแบ่งตามชนิดหรือลักษณะของเครื่องดนตรีดังนี้การดูแลมีซอเครื่องดีดและนัดเอกระนัดภูมของวงเครื่องเป่าเครื่องหนังเครื่องกำกับจังหวะ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีชนิดซอนะคะเนี่ยได้แก่ซออู้ซอด้วงซอสัมสายสะลอเมื่อเลิกเล่นแล้วให้ลดสายโดยการหมุนลูกบิดลงประมาณครึ่งรอบแล้วหมอนรองสายขึ้นไ้บนกระบอกซอหรือกระโหลกซอทำความสะอาดโดยใช้ผ้าแห้งเช็ดแขวนหรือใส่ถุงเก็บใส่ตู้ให้มิดชิดการดูแลรักษาเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดคือจะแค่ เก็บไว้ในตู้และคุมด้วยผ้าที่เย็บเข้ารูปเมื่อใช้บแรงเสร็จไม่ควรลดสายเพราะสายจะเค้กับหย่องจะเสียดสีกันทำให้หย่องสึกหากนมจะเค้หลุดให้ใช้กาวติดไว้ในตำแหน่งเดิมการดูแลรักษาเครื่องตีระนาดมีระนาดเอกระนาดทุมนะคะในภาพคือปลดเชือกคล้องหูระนาดข้างซ้ายมือลงข้างหนึ่งใช้ผ้าคุม กันฝุ่นเลิกใช้งานถาวรควรม้วนผืนละนาดนะคะหาตะโกรุดควรติดให้อยู่ในสภาพเดิมหากผ้าพันไม้ตีหลุดให้รีบพันไว้อย่างเดิมป้องกันลูกละหน้าแตกการดูแลรักษาเรื่ดนตรีของวงเนีตามภาพจะเป็นของวงใหญ่และของวงเล็กเวลาเก็บให้วางราบกับพื้นไม่ควรตั้งไว้จะทำให้ของวงหักเร็วระวงังหยา ใช้น้ำให้น้ำถูกเชือบแขวนลูกของหากตะกัวถ่วงลูกของหลุดต,ต้องติดให้เรียบร้อยการดูแลรักษาเครื่องเป่าครุยกระปีนะคะหลังการเป่าควรชใช้สะอาดเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยเครื่องตีชนิดเครื่องหนังเช่นกองตะโพนกองทัดกองแขกควรเก็บไว้ในที่มีความชื้นน้อยเครื่องหนังบางชนิดเช่นตะโพนกองทัด ควรควรอะไรเอ่ยควรควรเก็บเข้าของที่ถ่วงหน้าและล้างให้สะอาดกองบางอย่างเช่นกรองมารายูควรลดสายที่เร่งเสียงให้หย่อนการดูแลร,รักษาเครื่องกำกับจังหวะมีชิงฉับเล็กมงทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังเล่นควรมีหีบหรือกล่องใส่ไม่ควรเก็บรวมกันเพราะจะทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานหรือหยิบใช้ อ่าเรามาดูแบบทดสอบกันนะคะเด็กๆคำถามคุณครูจะถามว่าเครื่องดนตรีใดควรหย่อนสายเมื่อเล่นเสร็จแล้วข้อหนึ่งฉับเล็กสองชิงสามมงสี่ซอ,อติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมคะอ่าคุณครูให้เวลาคิดคำตอบนี้จะเป็นคำตอบข้อสี่นะคะคือซอ ข้อสองควรปลดเชือกเมื่อเล่นเสร็จคือเครื่องดนตรีชนิดใดข้อหนึ่งซอข้อสองตะโพนข้อสามระนาดข้อสี่จะแคะ่ติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหมคะตอบมาผิดไม่เป็นไรลูกผิดไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวครูจะตอบให้นะอันนี้ข้อสี่ถูกค่ะจะเออไม่ไม่ใช่สี่ต้องปลดเชือกปลดเชือกคือระนาดไม่ใช่จะแค่ปลดเชือกคือระนาด แบบทดสอบข้อ3เครื่อง,นงดนตรีใดควรห่างจากที่ชื้นอะไร1ชิง2กลกองแขก3มมง4ฉาบเล็กข้อนี้คือกรองแขกค่ะมันเป็นเครื่องหนังหนังต้องอยู่ห่างจากที่ชื้นไม่งั้นไม่งั้นหนังจะหย่อนนะคะข้อ4เล่นเสร็จไม่ควรลดสาย 1. นึ่งซอ,อู้สามสองสามสายสามสลอสี่จะแค่ได้ไหมคะเมื่อกี้ไม่ควรลดสายคืออะไรจะแค่ตอบจะแค่นะคะจะแค่ไม่ควรลดสายเพราะจะทําให้หยองจะแค่สึกเร็วเครื่องตีดควรทําความสะอาดน้ําลายเราใช้อะไรปากเป่าต้องเป็นเครื่องตีอะไรหนึ่งกองแคก2สองปีสามจะเค่สี่ละนาด อันไหนใช้ปากเป่าคือต้องความความสาั่นน้ำลายออกตอบข้อสองค่ะปีอ่าจบแค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบาย